ท่านผู้ชมครับช่วงเย็นวันนี้หรือทั้งวันของวันนี้นะครับอาจารย์ดรภูชิตได้มีโอกาส ฝึกอบรม แล้วก็เป็นนักเรียนนะครับมาเรียนรู้ครั้งนี้เนี่ยว่าเรื่องของนักวางแผนยุทธศาสตร์ หรือนักวางแผนกลยุทธ์ธุรกิจ SME ในช่วงวิกฤตโควิดเช่นนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีอะไรน่าสนใจมากมายสำหรับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม โดยเฉพาะกองพัฒนาขีดความสามารถธุรกิจอุตสาหกรรมได้จัดหลักสูตร หรือที่เรารู้จักง่ายๆคือ SHINDAN เนี่ยนะครับต้องเรียกว่าเป็นการบูรณาการการตรวจประเมินคุณภาพ การตรวจประเมินธุรกิจองค์การอุตสาหกรรมต่างๆ ทั้งภาครัฐภาคเอกชน วันนี้ครับได้มีโอกาส work from home เรียนโดยผ่านระบบซูมทั้งวันนะครับ ขอบพระคุณนะครับท่านคณาจารย์ ที่น่ารักนะครับ ได้มีโอกาสให้ความรู้มากมายนะครับ ท่านพยายามบอกถึงเรื่องของกระบวนการต่างๆ บอกถึงเรื่องของวิธีการบอกถึงเรื่องของที่มาที่ไปของ SHINDAN นั้นเขามีรูปแบบไหนอย่างไรเขาเรียกว่าเป็นการขุดรากเหง้าของรูปแบบคุณภาพอีกรูปแบบหนึ่งขอบคุณท่านอาจารย์โน้ตนะครับ รวมทั้งท่านอาจารย์ที่ปรึกษาต่างๆนะครับ วันนี้ ท่านดรหลายท่านก็มาให้แบ่งปันความรู้มากมาย และโดยเฉพาะเรื่องของทีมที่ปรึกษาครั้งนี้ครับมีผู้เข้าร่วมรับการฝึกอบรมพัฒนามากกว่า 18 ท่าน แถมมีเจ้าหน้าที่อีก เพื่อจะร่วมกันระดมความคิด เพื่อจะเสริมสร้างผู้ประกอบการ SME ให้เกิดความแข็งแกร่งมากยิ่งนะครับขอบพระคุณนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ผมเชื่อว่าจะนำความรู้กลับคืนสู่สังคมครับวันนี้ครับ Work from home ที่บ้านครับ